อัปเดตดวงชะตาชาวมิถุนนะคะในช่วง 3 เดือนสุดท้ายก่อนจะสิ้นปี 2566 นี้ไปนะคะ เป็นภาพรวมนะเรื่องลาภผลเรื่องงานเงิน รวมทั้งเรื่องตัวตนสุขภาพครอบครัวของชาวมิถุนนะคะ จะเป็นไปในทิศทางใดไปอัปเดตกันได้ ท่านใดที่ทราบลัคนาราศีของตนเองและเป็นลัคนามิถุนรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะสำหรับดวงชะตาชาวมิถุนนะคะในช่วงตุลาคมนะมีดาวที่ มีการโคจรผิดปกติมาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง บุตรหลานบริวารนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการลงทุนได้ นอกจากนี้นะคะในช่วงตุลาคมดาวก็ไปรวมกันอยู่ในภพเรือนของปุตตะหลายดวงนะก็บ่งบอกว่าชาวมิถุนก็อาจจะมีเรื่องการแก้ไขปัญหาบริวารนะคะมีกิจกรรมที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับบุตรหลานคนต่างวัยค่อนข้างมากนะอาจจะเป็นไปในเชิงเรื่องการร่วมงานการทำงานที่ต้องอาศัยคนเหล่านี้นะคะหรือว่าเรื่องของการไปแก้ไขปัญหานะเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวบ้างคนศักดิ์ต่ำกว่าคนอายุน้อยนะคะหากใครที่ทำงานในแวดวงเยาวชนช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะการงานที่มีลาภมีผลนะแต่ทำไปก็มักจะต้องแก้ไขปัญหาไปด้วย อย่างไรก็ดีช่วงตุลาคมดาวที่มีกำลังดีแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของ ตัวตนของชาวมิถุนนะเพราะว่าเป็นดาวประจำตัวนะคะดาวพุธมีกำลังที่ดีนะคะแล้วก็ไปเล็งกับดาวพฤหัสในภพลาภผลส่งผลชาวมิถุนยังมีลาภผลนะคะเกี่ยวเนื่องจากเรื่องการสื่อสารนะไม่ว่าจะการพูดคุยการประสานงานการสอบสัมภาษณ์นัด present ต่างๆนะเนื่องจากดาวประจำตัวของชาวมิถุนนะคะยังถือว่ามีกำลังค่อนข้างดี การงานที่ต้องเป็นลักษณะประสานงานนะใช้คำพูดการสื่อสารทุกรูปแบบได้ผลดีนอกจากนี้นะคะเรื่องของโชคลาภทางคู่ค้าคู่สัญญาช่วงนี้ถ้าไปหยิบจับทำเองก็มีโอกาสสำเร็จสูง ยังมีโชคจากเรื่องครัวเรือนเครือญาติครอบครัวบางอย่างที่ให้ความเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะหรือว่าเป็นโชคลาภในเชิงจากสถานที่ก็ได้เช่นโชคจากบ้านช่องบ้านเรือนรถรายานพาหนะนะคะใช้ทำมาหากินนะหรือใช้ประกอบกิจการต่างๆรวมทั้งใครที่ทำงานในแวดวงเหล่านี้นะคะก็ถือว่าช่วงเวลานี้ดาวเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ยังคงดีอยู่ สำหรับในเดือนพฤศจิกายนนะคะถือว่า ชาวมิถุนนะจะสามารถแก้ไขปัญหาบริวารผ่านพ้นได้ในระดับหนึ่งนะคะอย่างไรก็ดีดาวที่เดินหน้าก็ทยอยกันเข้าสู่ภพเรือนอรินะก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงแวดวงสังคมพี่น้องนะคะ อาจมีลักษณะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะมีเรื่องของการ ใช้จ่ายเงินทองไปกับเรื่องทางสังคมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์นะคะเรื่องการต่างตอบแทนกับคนที่เคยช่วยเรามาก่อนนะหรือช่วงเวลานี้นะคะเกิดอุปสรรคนะคะจากเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะหรือเรื่องของคนในแวดวงเดียวกันมาเป็นอุปสรรคกับเรื่องลาภผลของชาวมิถุนได้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนถือว่าดาวพระเกตุไปกระตุ้นภพเรือนวินาศส่วนหนึ่งก็คือ การงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องการเดินทางไกล รวมทั้งการทำงานช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะ เช่นไปแก้กันที่หน้างานนะคะ เรื่องของการพูดคุยตกลงมักจะไม่ค่อยตรงตามที่คุยไว้ทำให้ต้องมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนบ่อย ปัญหาที่เกี่ยวเนื่องจากเรื่องบริวารนะคะ เรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะ อาจจะมีลักษณะ ใช้จ่ายไปกับเรื่องเหล่านี้นะคะ หรือว่ามีการเบิกล่วงหน้า มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนบริวารต่างๆนะ หรือการโยกย้ายทีมงานทำให้เรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องแก้ไขกันไปในช่วงพฤศจิกายน ประกอบกับดาวพฤหัสนะคะ ยังคงถอยหลังอยู่ในช่วงนี้ การงานใดๆที่ทำในช่วงพฤศจิกายนนะถือว่าต้องรอบคอบให้มากนะคะ มีโอกาสทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะ หรือเกิดความเสียหายทางการงานจากเรื่องหลงลืมต่างๆนะคะ เป็นช่วงที่ชาวมิถุนนะเดือนพฤศจิกายนก็ต้องระมัดระวังตั้งสติเป็นพิเศษสำหรับดวงดาวก็จะเริ่มคลี่คลายกันขึ้นนะในช่วงธันวาคม เมื่อทั้งดาวอาทิตย์และดาวอังคารก็จะเดินออกจากภพเรือนอริ เข้าสู่การเล็งลัคนา ดังนั้นชาวมิถุนนะคะ ก็มีโอกาสแก้ไขทางการงานผ่านพ้นนะ มีเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องของลาภผลที่จะดีขึ้นนะในช่วงธันวาคม ดาวลาภผลจะเดินหน้ามาเล็งลัคนา ดังนั้นโชคลาภของชาวมิถุนก็จะก่อเกิดขึ้นในช่วงเดือนสุดท้ายของปี 2566 เป็นโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของ แวดวงนะที่กลับมาเกื้อหนุนกันดีขึ้น การได้คู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆนะหรือได้ไปเกี่ยวข้องกับคนมีอำนาจวาสนานะคะ หรือว่ามีคนที่เกื้อหนุนอุปถัมภ์นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่มียศศักดิ์ตำแหน่งนะซึ่งการงานอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ได้สำหรับดาวบริวารนะดีขึ้นในช่วงธันวาคมเช่นเดียวกันนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะ มีกำลังเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นก็เกิดความเสถียรขึ้นนะกับเรื่องบริวารเรื่องบุตรหลานต่างๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องคนที่เราดูแลนะหรือว่าคนต่างวัยต่างๆในชีวิตก็ถือว่าจะเข้าสู่จุดที่คลี่คลายเนื่องจากดาวตรงนี้นะคะก็จะมีความเป็นเกษตราธิบดีนอกจากนี้ก็ไปเล็งภพลาภผลด้วยใครที่มีปัญหาบริวารก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้บริวารใหม่ที่ดีในช่วงธันวาคมนอกจากนี้นะคะบุตรหลานบริวารอยู่ในสภาวะเบาใจได้ตั้งแต่ธันวาคมไปสำหรับในช่วงธันวาคมนะดาวที่มีการโคจรผิดปกติส่งท้ายปีก็คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับชาวมิถุนเพราะเป็นดาวประจำตัวเป็นดาวเรื่องสินทรัพย์นะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครัวเรือนครอบครัวต่างๆมีการโคจรผิดปกติตลอดเดือนธันวาคมดังนั้นในช่วงธันวาคมนะเรื่องของการวิ่งเต้นการติดต่อ การสื่อสารต่างๆก็ถือว่าจะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะการรับงานในช่วงธันวาคมนะระมัดระวังเรื่องข้อมูลเรื่องของการ confirm ต่างๆนะคะเนื่องจากมีแนวโน้มว่าเมื่อดาวสื่อสารผิดปกติก็มักจะมีความ late ความเลื่อนความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ง่ายดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะในช่วงธันวาคมนะช่วงปลายปีอาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยแบบที่ วนเวียนนะเช่นเรื่องของเป็นหวัดคัดจมูกเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะหรือเรื่องของอาการมึนงงหลงลืมในช่วงธันวาคมได้สำหรับชาวมิถุนถือว่าดวงชะตาก็จะเริ่มเปิดดีขึ้นประมาณธันวาคมหลังจากนั้นมกราคมนะคะทั้งดาวพระเกตุนะและดาวพฤหัสจะไปอยู่ร่วมกันในภพลาภผลนะและดาวพฤหัสนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องผู้อุปถัมภ์เรื่องโชคลาภต่างๆก็เริ่มเดินหน้าในวันที่9มกราคม 2567 ด้วยก็เรียกว่าเวลาดีก็ดีแบบปุบปับฉับพลันโดยดาวพฤหัสนะคะส่งผลดีกับชาวมิถุนนะอย่างโดดเด่นในปีใหม่ไปแล้วนะก็คือเรื่องงานเรื่องของคู่ครองนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกื้อหนุนทางการงานนะหรือว่าอะไรที่เป็นตัวช่วยนะก็จะมีกลับเข้ามานะคะนอกจากนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเดินหน้าต่อเนื่อง4เดือนนะดังนั้นชาวมิถุนก็จะมีความเคลื่อนไหวขยับเขยื้อนเรื่องราวเหล่านี้อย่างรวดเร็วนะคะสำหรับดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่ถอยหลังมาค่อนข้างนานนะก็คือดาวเสาร์นะคะจะเริ่มเดินหน้าในช่วงปลายพฤศจิกายนเช่นเดียวกันส่งผลดีกับเรื่องมรดกสินทรัพย์เรื่องพินัยกรรมนะที่จะมีความคืบหน้าขึ้นนะคะเรื่องของการเดินทางไกลนะหากเกี่ยวข้องกับการงานการเดินทางท่องเที่ยวนะหรือผลประโยชน์ถือว่าจะเริ่มมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะในช่วงที่ดาวเสาร์เริ่มขยับเดินหน้าก็คือปลายพฤศจิกายนไปสำหรับในส่วนของเรื่องการเรียนการศึกษาต่อนะเรื่องของแวดวงราชการนะคะหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆนะก็จะเริ่มกลับมาสตาร์ทเครื่องนะคะในช่วง 9 มกราคมไปเนื่องจากดาวพฤหัสก็จะเดินถอยหลังก็จนสุดจริงๆนะสำหรับปี 2566 นะคะสำหรับในช่วงเทศกาลนะคะช่วงประมาณธันวาคมนะก็เป็นจังหวะที่ดาวพุธมีการโคจรผิดปกติพอดีนะคะชาวมิถุนที่มีเกณฑ์เรื่องเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไกลนะถือว่า คุณต้องมีการ confirm นะคะหรือเช็คเที่ยวบินเที่ยวรถต่างๆให้ดีนะมีแนวโน้มเรื่องของการ late เลื่อนหรือต้องเผื่อเวลาด้วยนะคะสามารถติดตามรับฟังอัปเดตการทำนายดวงชะตาโดยละเอียดในแต่ละเดือนได้ที่ดวงรายเดือนช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนนะในเรื่องของดวงชะตา3เดือนสุดท้ายของปี 2566 แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ